Hello สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม Scribble Rider ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับผม <laughs> ก็สาเหตุที่ผมมาเล่นเกมนี้นะครับผมก็คือมันโฆษณาใน YouTube ผมเนี่ยจนรำคาญนะผม คือผมดูคลิปอะไรเนี่ยแม่งก็โฆษณาแต่เนี้ยจนรำคาญอ่ะ ผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดูแม่งเลยนะครับผม ก็หลักๆของเกมนี้เนี่ยก็คือมันจะให้เราเนี่ยวาดล้อรถนะครับผมเออวาดล้อรถตามจินตนาการของเราเลยนะครับผม เราจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับผม ก็ให้เข้ากับสถานการณ์นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นด้วยกันเลยนะครับผม โอเค เราจะวาดเป็นกลมๆ basic basic ก่อนนะครับ อ่า ไม่ค่อยกลมสักเท่าไหร่ <laughs> โอเค มันวาดเป็นรูปอะไรของมันนะ โอเคครับ ตกลาวา เอ้า ล้อพังด้วย เอ้า ไม่มีล้อแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววาดใหม่วาดใหม่ โอ้โห โอเค ยัง ตอนนี้ยังนำอยู่ครับ เฮ้ย ไปสิ หรือล้อไม่กลมพอ โอเค ผ่านมาแล้วครับ อ่า อันนี้เหมือน เหมือนจะเป็นให้บินนะครับผม <laughs> บินได้แล้ว โอเค โอเค เปลี่ยนล้อครับ เป็นล้อกลมเหมือนเดิม อ่า โอเค เราเข้าที่หนึ่งนะครับผม โอเค ที่สองก็ลองให้ไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปต่อกันด่านต่อไปนะครับผม โอเค ด่านนี้เราจะลองวาดเป็นรูปอื่นมั่งดีกว่านะครับผม เราวาดเป็นเอ่อดาว ลองวาดดาวดูสิ โอเค ดาวไม่สมส่วนด้วยครับผม โอเค ดูซิว่าจะไปได้ไหม โอเค วิ่งได้ครับผม โอเค ตรงนี้เหมือนจะเปลี่ยนให้บิน โอเค บินขึ้นแล้ว <laughs> เฮ้ย มันตามมาติดๆครับผม ตามมาติดๆ รีบเปลี่ยน รีบเปลี่ยน โอเค จะชนะหรือเปล่า เปลี่ยนล้อให้ใหญ่กว่าเดิมดิ อ๋อ โอเคครับ ก็เข้าที่หนึ่งเหมือนเคย โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปวาด เอ่อ ล้อแปลกๆดูบ้างดีกว่านะครับผม ตามจินตนาการที่ผมมีนะครับผม โอเค เราลองเป็นตัว เอ่อ ภาษาไทยก่อนดีกว่า เราเป็นกอไก่ครับผม ลองดูดิ อ่า ล้อรถกอไก่ จะไปได้หรือเปล่า โอเค ไปได้ครับผม มาขึ้นที่หนึ่งด้วย โอเค ขึ้นได้ไหม ล้อกอไก่ ล้อกอไก่ โอเค ขึ้นได้ครับผม คอควายดิ <laughs> ล้อคอควาย เหี้ย ไปเร็ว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  โอเคครับ ไปแล้ว เอ้ย เราลืมขอไข่ดีกว่า โอเค ล้อขอไข่ <laughs> โอเคก็ข้อที่หนึ่งนะครับผม โอเคล้อพยัญชนะก็ ถือว่าโอเคนะครับผม อ่าเดี๋ยวต่อไปลองเป็น ภาษาอังกฤษดูแล้วกันนะครับผม โอเคภาษาอังกฤษเป็นตัว A อ่าตัว A ก่อนนะครับผม อ่า ของมันเป็นรูปอะไรวะนั่นน่ะ โอเคครับล้อตัว A ไปได้ไหม เฮ้ยตายวะตายตัว C ตัว C ขึ้นนำครับผมอ่า ตัว C ตัว E ขึ้นได้ไหมไปไปไป โอเคครับขึ้นที่หนึ่งครับผม อ่า โอเคเข้าที่หนึ่งครับผม เออเราเฮ้ยมีอีกหลายอันเลยดีกว่าที่เรายังไม่ได้ลอง เดี๋ยวผมขอไปลองเออ ตัวอะไรดี ตัว Z นะครับผมเฮ้ยตัว X ดีกว่าตัว X อ่าตัว X อ่าวาด โอเคตัว X ครับผม คือผมไม่ได้เปิดเสียงเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีปุ่มปิดเสียงเอ้ยเปิดเสียงนะครับผมคือเปิดเสียงมันก็จะสั่นด้วยนะครับผมคือผมไม่ไม่ชอบนะครับผมก็เลยมันก็เลยไม่มีเสียงนะครับผมโอเคตัว X ไป ไปได้หรือเปล่า โอเคตอนนี้ขึ้นนำอยู่นะครับผมตัว X เอาเป็นตัวอะไรดีเอาตัว Z แล้วกัน อ่า เฮ้ยมันตามมาติดๆครับผมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ เหี้ยขึ้นดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันนำไปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องเข้าที่หนึ่งครับผม ตัว O ไปโอ้ เรียบร้อยเข้าที่หนึ่งครับผมโอ้โหเฉียดฉิวเลย โอ้เกือบไม่ได้ที่หนึ่งครับ เออก็เล่นเพลินดีนะครับผม โอเค เฮ้ยมันเป็นรูปตัว S เลยนี่หว่าล้อมัน เอาเป็นเอ่อ ตัว R แล้วกัน อ่า ของมันอะไรวะเนี่ยตัว S เหรอ อ่าตัว R วิ่งฉลุยไหม โอเคลองตัว T ตัว T ช่องเรา อ๋อ ไปได้หรือเปล่า โอ้ติดขึ้นได้ไหมโอเคยังขึ้นได้อยู่ครับ โอเคตัว T ไปแล้วตัว W โอ้ยโดนโดนไม่ไม่ไม่ โอเคขึ้นขึ้นขึ้นมันตามมาติดๆครับผมโอเคเข้าที่หนึ่งอยู่นะ ก็เล่นเพลินดีนะครับผม ก็สนุกใช้ได้เลยนะครับผมที่จริงดูโฆษณานึกว่ามันจะไม่เหมือนไม่ไม่ตรงปกนะ ก็อันนี้ตรงปกใช้ได้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็เหมือนจะมี อ่าให้ปรับแต่งตัวละครด้วยนะครับผมเรามีอยู่สองร้อย สองร้อยเหรียญนะปลดล็อกอะไรดี อันนี้ตัวละครไม่เอาดีกว่า อ่าอันนี้รถครับผม เราจะเปลี่ยนรถเป็นอะไรดีเป็นสกีเอ้ยเป็นม้า และอันนี้ก็ อันนี้เหมือนจะเป็นเออลายเส้นนะครับผมลายเส้นหรือว่าไอ้ล้อของเรานะครับผม เออเปลี่ยนอะไรดี เออ เปลี่ยนเป็นรถแล้วกันนะครับผม เออ เอา เอาขี่วัว ขี่วัวแล้วกันนะครับผม โอเค ซื้อไป เหลืออีกร้อยหนึ่งเหรอ เหลืออีกร้อยหนึ่งซื้อ เออ ไลเส้นแล้วกัน วัวอะไรดี อ่า วัวต้องคู่กับหญ้านะครับผม โอเค หมด โอเค ตอนนี้เป็นรถวัวแล้วนะครับผม อืม เอาอะไรดี เออ อ่า หูฟังครับผม <laughs> โอเค เป็นหูฟังนะครับผม ล้อหูฟัง เอาละครับ ไปแล้วครับผม อ้าว ติด โอเค ยังขึ้นได้ครับ ล้อหูฟัง จะชนะหรือเปล่าด้วยล้อหูฟังครับ อืม โดดขึ้นมา โอเค ล้อหูฟังไปสิเฮ้ย โอเค อันนี้เหมือนจะเป็นน้ำนะ เราต้องเปลี่ยนก่อน โอเค เราวาดรอได้เลยนะ อ้าว ชนะแล้วครับ อ้อ ล้อหูฟัง <laughs> โอเค ล้อหูฟังก็ใช้ได้นะครับผม เออ มีอะไรอีกที่นึกได้ อืม นึกนึกนึก เออ เราลองมาเป็นตัวเลขดูมั่งดีกว่า อ่า เราลองทำล้อตัวเลขนะครับผม อืม เอาเป็นเลขสามแล้วกัน อ่า ดูซิจะไปได้สักเท่าไหร่นะครับผม เออ เลขสามมันก็คล้ายๆวงกลมนี่หว่า เออ เราลองเปลี่ยนเป็นอะไรดี เฮ้ย โอ้โห ลาวา เดี๋ยวล้อใหม่ครับผม โอเค ขึ้นกังหันครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ อู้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  โอเค ผ่านมาได้ครับผม เอาเป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เฮ้ย ไม่เล็กจังวะ โอเค เข้า เข้าที่หนึ่งครับผม โอ้ เลขหนึ่ง เข้าที่หนึ่ง เฮ้ย มันใช่เลขหนึ่งวะเนี่ย เหมือน เหมือนไม่ค่อยใช่นะครับผม โอเค โอเคครับ ด่านนี้เราเอาเป็น เออ เราวาดรูปสัตว์มั่งดีกว่า อืม เอารูปอะไรดี รูปสัตว์ก็นึกไม่ออก <laughs> นึกไม่ออกอีก วาด โอเค วาดหัว โอเค ตรงนี้ผมมาเป็นหางครับผม แล้วก็เป็นขา หมาต้องมี เอ่อ สี่ขานะครับผม โอเค ได้แล้วสองขา โอเค ตรงนี้สองขาครับ เอ้ย เหมือนหมาวะ เดี๋ยวต้องเพิ่มหูให้หน่อย อ่า โอเค <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เหมือนหมาวะ โอเค เหมือนจะไปไม่รอดนะครับผม โอเค ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปสิ โอเค หมาเหมือนจะ <laughs> ไม่รอดนะครับผม เฮ้ย แต่ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่รู้ว่าใช่หมาหรือเปล่า <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับผม โอเค โอเค ก็เข้าที่หนึ่งนะครับผม รอบนี้ ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครอยากจะลองไปโหลดเล่นดูเนี่ย ก็สามารถไปโหลดได้ที่เอ่อ Play Store หรือ App Store ได้เลยนะครับผม ก็เล่นเพลินดีนะ เออ เล่นเพลินดี ก็ถือว่าตรงปกดีนะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยมันจะไม่ค่อยตรงปกสักเท่าไหร่นะ ไอ้ที่โฆษณา ตามเอ่อ YouTube หรือว่าเอ่อแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ย มันไม่ค่อยตรงปกสักเท่าไหร่ไอ้โดยเฉพาะไอ้พวกเกมเอ่อแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยมันไม่แทบจะไม่ตรงปกเลยนะครับผม โฆษณาอีกอย่างแม่ง เข้าไปในเกมแม่งอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็อันนี้ถือว่าเล่นเพลินดีนะ แถมไม่ต้องใช้เน็ตด้วยนะครับผม ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขอไปเล่นต่อนะ กำลังเพลินเลย โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
And on and on we'll go.